Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับกับผมวรชาติสดศรีนะครับ และที่เห็นผมนะครับแต่งตัวประหลาดๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณดอยอ่างขางนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่รีสอร์ทซึ่งเรามาพักนั่นก็คือที่ ชื่ออะไรวะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็พักกันอยู่ที่บ้านหลวงรีสอร์ทนะครับซึ่งอยู่ข้างในหุบเขาใกล้กับดอยอ่างขางนั่นเอง การที่จะมาท่องเที่ยวถ่ายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกซากุระเมืองไทยหรือดอกพญาเสือโคร่งนะครับก็ควรที่จะเช็คระยะเวลาการบานนะครับรวมไปถึงฤดูกาลที่ถูกต้อง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาแล้วอาจจะเจอดอกไม้เนี่ยไม่สวยอย่างที่คิดก็ได้นะครับใครหลายๆคนที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับยังไม่เคยมาแนะนำเลยนะครับประมาณช่วงมกราปีหน้าก็มาถ่ายภาพดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยได้นั่นเองครับ เราเดินทางกันมาเนี่ยเรียกได้ว่าได้ทำการทดสอบอุปกรณ์การถ่ายภาพตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะของค่าย Olympus นะครับซึ่งก็ตอนนี้อยู่ตรงข้างหน้าของผมแล้วนะครับนี่ก็คือกล้อง Olympus รุ่นใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นเรือธงสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็มีชื่ออย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ Olympus OM-D EM วัน Mark ทู นั่นเองนะครับ OMD EM วัน Mark ทู เนี่ยเป็นร่างที่สองแล้วของ OMD EM วัน นะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปของ Olympus ซึ่งมีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมายเลย อย่างแรกเลยที่ค่อนข้างที่จะสะดุดตาก็คือในเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่เป็นสไตล์เรโทรนะฮะดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ดูวัสดุแข็งแรงนะฮะนุ่มนวลทนทานนะครับเหมือนก็ตอนที่เรารีวิว Pen F นั่นก็จะเห็นว่าปุ่มเปิดเนี่ย โอ้โหเจ๋งมากรีวิวแล้ว ใช้งานแล้วรู้สึกว่า smooth นะฮะแล้วก็มีการปรับอะไรต่างๆที่ค่อนข้างน่าสนใจ โดยคุณสมบัติของตัวกล้องเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ใช้ระบบ Micro Four Thirds ซึ่งในตัว Micro Four Thirds นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น crop effect นะครับก็คือเซ็นเซอร์จะเล็กกว่ากล้อง full frame เนี่ยลงมาถึงประมาณ สอง เท่า แต่ถึงกระนั้นนะฮะก็ยังให้คุณภาพที่ค่อนข้างดีได้อยู่นะครับในขณะเดียวกันนะครับตัว M.ZUIKO นั้นก็ถือได้ว่าเป็น LENS ที่มีความคมชัดคุณภาพสูงในระดับตำนานเลยทีเดียว ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น LENS สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ นะครับซึ่งตัวนี้จะมีระบบ ไอ เอส หรือ Image Stabilizer นะครับสามารถเปิดและปิดได้ LENS Image Stabilizer ตัวนี้เนี่ย ยังสามารถทำงานแบบ Sync ไอ เอส นะครับกับตัว Body ซึ่งในตัวกล้องเนี่ยที่เซ็นเซอร์จะมีระบบกันสั่น ห้า แกน หรือ ไฟว์ axis นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยทำให้คุณสามารถที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพในการกันสั่นเนี่ยได้สูงมากกว่าการกันสั่นของกล้องปกติทั่วไปทำให้เหมาะมากกับงานวิดีโอนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในตัวกล้องนะครับก็ยังมีระบบการทำงานต่างๆที่เจ๋งๆอีกมากมายเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปดูกันว่า Olympus OM-D วัน Mark ทู ตัวนี้แตกต่างกับรุ่นแรกก่อนหน้านี้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเป็นไงครับ ตอนนี้เราได้เห็นคุณสมบัติของกล้องตัวนี้แล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะและฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรบ้าง คราวนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของเมนูของการใช้งานนะครับ ซึ่งในตัวกล้องเนี่ยมีโหมดในการทำงานเจ๋งๆ ที่ทำให้การถ่ายภาพในช่วงวันหยุดพักผ่อนแบบนี้สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ยังได้คุณภาพภาพที่ดีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอช ดี อาร์ แบบ Camera Built-in เลย ก็คือสามารถถ่ายโดยการที่มันจะทำการถ่ายภาพ สาม ภาพ ภาพหนึ่งสว่างพอดีแล้วก็มืดนะครับ แบบรัวๆอยู่ในกล้องนี้เลย เสร็จแล้วจะทำการประมวลผลครับ แล้วรวบรวมแสงที่ดีที่สุดเข้ามาอยู่ในภาพด้วยกันทำให้ในภาพของคุณนั้นนะครับ เห็น detail ในส่วนที่สว่างมากๆ แล้วก็ในส่วนที่มืดมากๆได้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นคุณยังสามารถที่จะ shift นะครับ ปรับเพื่อเพิ่มลดความสว่างของภาพ เอช ดี อาร์ ได้ด้วย แล้วก็ยังมีระบบ เอช ดี อาร์ ให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น สาม ใบ ห้า ใบ หรือ เจ็ด ใบนะครับ อันที่สองนะครับก็คือระบบ Time Lapse นะครับ ซึ่งระบบ Time Lapse เนี่ยกล้องจะทำการถ่ายภาพตามจำนวนที่คุณตั้งในระยะเวลาที่คุณต้องการ เสร็จแล้วสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเก็บเป็นภาพนิ่ง หรือจะให้ทำตัวกล้องเนี่ยทำการ process ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอ CLIP ใหญ่สุดถึงระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่าเจ๋งมากๆ คุณสามารถเลือก Full High Def หรือ โฟร์ เค ก็ได้ แล้วพอเมื่อกล้องเนี่ยถ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆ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 นะครับ คุณก็จะได้ภาพออกมาเป็นภาพวิดีโอที่มันดูเร็วกว่าปกตินั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ลองทดลองแล้ว เจ๋งมากๆเลยนะครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ถือว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Olympus เลยนั่นก็คือโหมด Live Composite ครับ Live Composite ก็เป็นลักษณะของการถ่ายภาพโดยที่ยังคงเก็บบรรยากาศของแสงในตอนแรกเอาไว้ เสร็จแล้วก็สะสมแสงอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นลองคิดง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เราต้องการจะถ่ายภาพรถวิ่งบนถนนแต่รถมันมีน้อยมาก ถ้าเราเปิด speed นานเนี่ยแสงของบรรยากาศในตอนกลางคืนก็จะสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งภาพ over ถูกไหมครับ กว่าจะได้แสงที่สวยงาม แต่สำหรับ Live Composite เนี่ยคุณสามารถบันทึกแสงของบรรยากาศนะครับเก็บเอาไว้ก่อน และพอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของรถที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแสงก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งคุณได้ภาพที่เห็นแสงรถสวยงาม แล้วก็บรรยากาศที่ไม่ over จนเกินไปนั่นเองครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับยังมีหน้าจอขนาดนี้ สาม นิ้ว ซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่มาก และที่สำคัญที่สุดเป็น touch screen ด้วยนะฮะและสามารถซูมภาพเลือกเมนูอะไรต่างๆ ได้เปิดออกมานี่ถ่ายภาพตัวเองนะครับเซลฟี่ตัวเอง หรือจะหมุนกลับมาหรือจะตะแคงแนวตั้งแนวนอนนะครับได้ค่อนข้างสะดวกทำให้การถ่ายภาพในมุมมองที่หลากหลายเนี่ยไม่ค่อยเป็นอุปสรรคในการถ่ายภาพสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาตอนที่เราไม่ต้องการจะใช้กล้องแล้วก็สามารถพับปิดเพื่อกันรอยที่หน้าจอนั่นเองครับ สำหรับช่องมองภาพนะครับตัวนี้เป็น Electronic Viewfinder ก็จริงนะครับแต่คุณสามารถปรับเลือกได้นะครับว่าจะเอา Electronic Viewfinder แบบที่เป็น โอ วี เอฟ หรือ อี วี เอฟ นะครับถ้า โอ วี เอฟ เนี่ยภาพจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพแสงตามตอนที่เราปรับกล้อง แต่ถ้าเกิดเป็น อี วี เอฟ เนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะสามารถปรับให้มันสว่างหรือมืดตามลักษณะของการที่เราจะถ่ายภาพจริงๆทำให้คุณเห็นเลยว่าภาพนั้นจะออกมาสวยงามมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ในส่วนของตัวกล้องนะครับตัวนี้นอกเหนือจากเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะมีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของตัวประมวลผลนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ได้ภาพสีสันสวยงามสดใส แล้วก็ที่สำคัญที่สุดยังมีจุดโฟกัสนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด ทำให้คุณไม่พลาดในเรื่องของการเลือกจุดพื้นที่โฟกัส ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าครอบคลุมพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยทีเดียวสำหรับจุดโฟกัสทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด แล้วก็ยังทำการ active ในการที่จะโฟกัสเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ว่องไวมากๆครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ grip ติดมาเนี่ยทำให้เขาสามารถถ่ายความเร็ว speed สูงๆนะครับได้ด้วย ซึ่งตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยจะ standard นะครับอยู่ที่ สิบห้า เฟรมต่อวิ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวแบตเตอรี่ grip เนี่ยในโหมดที่เป็น Continue Focus คุณสามารถทำได้ถึง สิบแปด เฟรมต่อวิ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดที่คุณล็อกจุดโฟกัสไว้นะครับ คุณจะสามารถถ่ายภาพได้มากที่สุดถึง หกสิบ ภาพต่อวินาทีเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดนะครับของเจ้าตัวกล้องตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือนี่เลยครับ มีช่องที่เป็น เอ เอส ดี card สอง ช่องนะครับ ซึ่งตัวนี้จะว่ามีสล็อตหนึ่ง สล็อตสอง สามารถเลือกได้นะครับว่าตัวไหนจะใช้ในการบันทึก JPEG แล้วตัวไหนจะบันทึกไฟล์ RAW หรือใช้ในการ backup ทั้งคู่ก็ได้ ตัว body นะครับก็เป็นโลหะนะครับสวยงามแข็งแรงดีนะฮะไม่มี flash pop up ด้านบนนะครับ มีตัวปรับชดเชยสายตาหรือ diopter นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ตัว viewfinder เมื่อเวลาเอาตาไปแนบเนี่ย มันก็จะสวิตช์จากหน้าจอนะครับที่กินแบตเตอรี่มากกว่าไปอยู่ที่ viewfinder ซึ่งเป็นจอขนาดเล็กแล้วก็กินแบตเตอรี่น้อยกว่านั่นเองครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับตัวกล้องนั้นคุณยังสามารถที่จะปรับโหมดต่างๆ ที่จะใช้งานเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลายระบบโฟกัสก็ดี หรือแม้แต่การปรับในเรื่องของฟังก์ชันพิเศษนะครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ใช้ Olympus Pen F คุณจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีปรับให้ในเรื่องของ Creative Filter นะครับ รวมไปถึงเรื่องสีเรื่องภาพเรื่องอะไรหมดต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับ Olympus ตัวนี้ก็จัดเข้ามาเต็มๆ แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้เป็นปุ่มด้านหน้าเหมือน Pen F แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการกดเลือก คุณสามารถปรับ curve ต่างๆของภาพนะครับ ส่วนสว่างส่วนมืด แล้วก็ในขณะเดียวกันสามารถปรับตัวที่เป็น Creative Filter อยู่ในเมนูของตัวกล้องได้เลยครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi คุณก็ยังมีโปรแกรมของแอปพลิเคชันของ Olympus นะครับ ซึ่งสามารถ transfer ภาพจากตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตัวโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะต่างๆของคุณได้เลย ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆ เมื่อเราซื้อแบตเตอรี่ grip นะครับ แบตเตอรี่ grip หมื่นกว่าบาท ตัวนี้จะเห็นว่ามีปุ่มนี่นะ dial ต่างๆ เหมือนตัว body ทุกประการเลยครับ คุณภาพวัสดุเดียวกันเลย แล้วก็จะมีขั้ว contact นะครับ มีปุ่มจอยสติ๊กอยู่ด้านหลัง ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็สามารถเปิดและล็อกได้นะครับ และนอกจากนั้นคุณยังสามารถใส่แบตเตอรี่เข้าไปที่ตัวกล้อง แยกเอาไว้หนึ่งก้อน แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ที่ตัวแบตเตอรี่ grip อีกหนึ่งก้อน เวลาตอนที่มันโชว์ที่หน้าจอเนี่ย มันก็จะบอกว่าตอนนี้มันใช้งานที่แบตเตอรี่ก้อนไหนอยู่ แล้วก้อนไหนใกล้หมดแล้ว พอเมื่อหมดเนี่ยก็จะสวิตช์ให้กับแบตเตอรี่ก้อนที่สองทันทีครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันแชร์ไปทีเดียวสองก้อนเนี่ยอาจจะหมดก้อนใดก้อนหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าหมดไปเลยนะครับ อันนี้คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะฟ้องละว่าก้อนแรกเนี่ยกำลังจะหมด แล้วก็เตรียมตัวจะขึ้นก้อนที่สองนั่นเอง พอเมื่อประกอบกล้องกับ grip เข้าไป นี่ก็จะเห็นว่าหล่อเหลาเอาการนะครับ ถือถนัดมือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ยังช่วยให้น้ำหนักของการจับถือนั้น balance มากขึ้นด้วย นี่เห็นไหมนี่พอจับปั๊บก็เห็นว่า body ก็ดูใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเทียบกับกล้อง full frame หรือกล้อง เอส แอล อาร์ เนี่ยก็ยังถือว่าเล็กแล้วก็บางกว่านะครับ มีปุ่มของการถ่ายภาพตัวนี้เลยครับตั้งเวลานะฮะตัวนี้ก็จะมีการตั้งเวลาได้ แล้วก็ในส่วนของการใช้รีโมทนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการถ่ายภาพรัวชัตเตอร์ ซึ่ง Olympus เนี่ยก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ถ่ายแบบธรรมดาและแบบเงียบเงียบคือเงียบมากเลยนะ เพราะเนื่องจากเป็น mirrorless พอเป็น mirrorless เนี่ยทำให้ตัวกระจกที่จะกระแทกดังคลึกๆเนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอเมื่อเราเลือกโหมดเงียบมันจะเงียบจนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันถ่ายรูปแล้วหรือยังเอออันนี้ก็เป็นข้อเสียนะแต่ว่าอาจจะเหมาะสำหรับงานบางอย่างเช่นถ่ายภาพสัตว์ป่าแต่ภาพงานในห้องประชุมหรือในสถานที่ที่ต้องการความเงียบ เราไม่ต้องการเสียงชัตเตอร์ไปกวน เพราะอย่างกล้องโปรบางตัวกระจกค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมฮะเสียงก็จะดังคลึกคลักคลึกคลักไปหมดเลย ก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะรบกวนผู้ประชุมหรือผู้ที่กำลังกล่าวปราศรัยนั่นเองครับ มาดูในส่วนของถัดมาครับในส่วนของเซนเซอร์เซนเซอร์เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Micro Four Thirds อยู่นะครับ ซึ่งยังคงยึดคอนเซปต์ของ Olympus แต่ความละเอียดนั้นมีการปรับปรุงเหมือนกับ Olympus เท็น เอฟ ก่อนหน้านี้เลย ก็คือออกมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่ง Olympus เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเซนเซอร์นั้นมีคุณสมบัติพิเศษในการบันทึกภาพให้คุณภาพค่อนข้างดี แล้วก็มีเรื่องของ Dynamic Range ที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียว สีสันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าใครที่ใช้ Olympus อยู่แล้วจะรู้ดีว่า Olympus นั้นเป็นกล้องที่ให้สีค่อนข้างหนักแน่นดุดันนะครับสไตล์คลาสสิกอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของ LENS ที่ตั้งอยู่ตรงข้างหน้าผมทั้ง สาม ตัวนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดเช่นเดียวกัน ลองมาดูกันดีกว่าครับอ่าตัวนี้เลย สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ ไอ เอส Pro ตัวนี้มีระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ หน้า LENS อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยยังเป็น LENS ซีรีส์ของ M.ZUIKO Pro ด้วย คุณภาพคุณภาพนั้นสุดยอดมาก จุดเด่นที่ผมชอบคือตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยจริงๆครับ เรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างสะดวกและหลากหลาย น้ำหนักและ body ก็ไม่ใหญ่มากจนน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ มันยังทำงานระบบ ไอ เอส ร่วมกับตัว body ของเจ้าตัวกล้อง Olympus ตัวนี้ได้ด้วยทำให้คุณสามารถที่จะถ่ายภาพและได้ความคมชัดและความนิ่งนานขึ้นกว่าของเก่านั่นเองครับ ในอดีตนะครับกล้องที่มีเซ็นเซอร์กันสั่น ห้า แกนเนี่ยหมายความว่าคุณเอา LENS อะไรก็ได้มาใส่ LENS manual LENS ที่ไม่มี ไอ เอส หรืออะไรก็แล้วแต่ใส่เนี่ยภาพจะค่อนข้างคมชัดได้ระดับหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่ามีการสั่น ห้า แกนช่วยให้การสั่นอย่างน้อย สามถึงสี่ stop แน่นอน basic อยู่แล้ว แต่พอเมื่อมี Sync ไอ เอส เนี่ยคุณสามารถลดลงชดเชยลงไปได้ถึง ห้าถึงหก stop ซึ่งก็ช่วยให้การถ่ายภาพนั้นนิ่งขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดนะครับก็ในเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอนั่นเองครับ เพราะว่าเมื่อคุณถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ แล้วคุณต้องการที่จะใช้ลักษณะที่เป็น freehand คุณก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหภาพนิ่งมาก ขนาดบางช็อตเนี่ยผม freehand ตอนที่นั่งอยู่ในตัวรถนะครับ ซึ่งเราได้เห็นในวิดีโอไปแล้วว่า ขณะที่บันทึกอยู่บนตัวรถ แล้วก็รถนั้นก็เขย่าคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกแคลกไปเนี่ยปรากฏว่าภาพออกมาค่อนข้าง smooth และน่าสนใจมากๆ นั่นก็เป็นอานุภาพของการที่ใช้งาน Sync ไอ เอส นั่นเองครับ ถัดมาครับ LENS ตัวที่ สอง นี่เลย ขวัญใจอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ ยี่สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสอง M.ZUIKO Pro นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้า LENS อยู่ที่ หกสิบสองมิลลิเมตร คุณสมบัติเด่นของตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของชิ้น LENS ขนาดใหญ่นี่เห็นไหมฮะแต่ถึงจะเป็น ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับก็ยังถือว่ามีขนาดเล็กกว่ากล้อง เอส แอล อาร์ นะครับซึ่งกล้อง เอส แอล อาร์ นั้นเนี่ยถ้าเป็น LENS ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง เนี่ยโอ้โหต้องตัวใหญ่มาก แต่ตัวนี้จะเห็นว่าตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับตัวกลางๆน้ำหนักก็ไม่สูงมาก body เป็นโลหะนะครับตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือเรื่องของ LENS Olympus หลายๆตัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีวิธีการปรับ auto focus กับ manual focus เนี่ยที่ไม่เหมือนใครนะครับหลายๆคนอาจจะเอ๊ะทำไมผมมองไปที่กระบอก LENS แล้วไม่เห็นมี auto focus กับ manual focus วิธีการนะครับให้ดึงวงแหวนโฟกัสนะครับเลื่อนลงมาแบบนี้ แน่ตัวนี้จะกลายเป็น manual focus ครับเมื่อคุณดึงกลับ จะกลายเป็น auto focus ในขณะเดียวกันน้องใหม่ตัวเล็กสุดอีกหนึ่งตัวที่ทาง Olympus ได้ส่งมาให้เราทำการทดสอบ ซึ่งก็ถือว่าได้ผลการทดสอบค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนี่แต่แตนมาดูกัน ตัวนี้เห็นไหมฮะหน้า LENS เล็กๆ ตัวก็เล็กๆนะฮะแต่ราคาก็นะเอาเรื่องพอทีเดียว เพราะตัวนี้นะครับคือ สามสิบมิลลิเมตร เอฟ สามจุดห้า Macro อี ดี เอ็ม เอส ซี นี่นะฮะเป็นแบบว่า multi coat ด้วยนะฮะซึ่งเจ้า LENS ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติพิเศษคือเป็น LENS macro นั่นเองครับทำให้มันสามารถถ่ายได้ใกล้กว่าปกติ ตอนที่เราไปถ่ายที่เชียงใหม่เนี่ยเราได้เอาไปถ่ายแม่คะนิ้งนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่า body เนี่ยถ้าจะติดกล้องกันแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวให้ดู body นี่แทบจะไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลยฮะเพราะเนื่องจากว่าแม่คะนิ้งนั้นเล็กมากนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการแบบนี้นะครับแล้วก็เอากล้อง วางหัวทิ่มไปอย่างนี้เลย นี่ทรงนี้แต่แดน ถัดมาในเรื่องของการเลือก Picture Style นะครับของ Olympus เนี่ยจะโดดเด่นเรียกได้ว่ามี Picture Style เนี่ยหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น Vivid ไม่ว่าจะเป็น Portrait นะครับเป็น Neutral นะครับแล้วก็อื่นๆมีฟังก์ชันมีลูกเล่นของการทำให้ได้ภาพที่จบหลังกล้องเลยเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับใครที่ชอบแนว Art Filter ต่างๆเนี่ยเข้าไปเล่นอยู่ในตัวนี้เลยนี่ฮะกดปุ่ม Art ที่ตรงแป้นควบคุมตัวนี้ได้เลย ครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับของ Olympus OM-D E M วัน Mark ทู ที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือโหมดของโปรแกรม Keystone นั่นเองนะครับซึ่ง Keystone นั้นน่ะจะเป็นลักษณะของการแก้ตีบของ Perspective นะครับปกติเนี่ยเมื่อเราใช้ LENS มุมกว้างถ่ายตึกหรืออาคารที่มีขนาดมุมสูงหรือมุมเงยกว่าระดับปกติเนี่ยที่ไม่ได้ขนานกับพื้นนะฮะภาพหรือองค์ประกอบต่างๆเนี่ยจะเอียงโน้มเอียงนะครับแบนลงมาทำให้ภาพนั้นผิดสัดส่วน ซึ่งการที่เราใช้ Keystone เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะปรับเลือกที่ตัวกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็น Tilt หรือ Shift นะครับทั้งด้านข้าง ด้านขวา ด้านซ้าย หรือด้านบนหรือด้านล่างทำให้ตึกนั้นออกมามีมิติที่ถูกต้องจบตั้งแต่ในตัวกล้อง โดยที่ LENS นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็น LENS ที่เป็น Tilt Shift แต่อย่างใด แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับตัวกล้องนั้นยังมี Weather Seal นะครับหรือ Weather Resistant นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นป้องกันฝุ่นละอองรวมไปถึงละอองน้ำแล้วก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นชุด FLASH นะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับใส่ Housing ถ่ายใต้น้ำตัวนี้ก็มีรองรับให้หมดเลยทีเดียวนะครับมาพูดถึงจุดด้อยกันบ้างดีกว่าครับหลายหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหฟังดูดีไปกันไปเสียหมดนะฮะจุดด้อยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะฮะที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของราคา body แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่รู้สึกว่าสูงไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าคาดว่าในอนาคต เดี๋ยวพอหลังจากการเปิดตัวไปสักพักหนึ่งราคาก็น่าจะขยับลงมา ก็จะทำให้เพื่อนๆนักถ่ายภาพที่หลายๆคนนั้นบ่นกันนะครับว่าโอ้โหราคามันจะโหดไปไหนดุไปไหนเนี่ยก็น่าจะได้ถูกลงนะครับในขณะเดียวกันอยากให้ลองดูคุณภาพของตัว LENS นั้นค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งอาจจะเหมาะกับคนที่เน้นการใช้งานแบบค่อนข้างที่จะใช้งานดีมีสไตล์แล้วก็ รวมไปถึงการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เพราะเนื่องจากเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กนั่นเอง แต่ว่าคุณภาพสำหรับการขยายใหญ่นั้นนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับโดยสภาพนะครับว่ายังสู้กับพวก full frame หรือพวกกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่าไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพของ LENS นั้นก็ถือว่าดีค่อนข้างมากเลยกับ M.ZUIKO Pro เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ Olympus อยากได้คุณภาพดีๆจริงๆ ก็ต้องซื้อ LENS M.ZUIKO Pro ครับก็ถือว่าได้ภาพที่ไม่ผิดหวังแน่นอน เรื่องที่สองนะครับก็ควรจะเป็นเรื่องของการที่จะต้อง switching ระหว่างตัวหน้าจอด้านหลังนะครับกับตัว อี วี เอฟ นะครับซึ่งปัญหาของการใช้งานของผมเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ mirrorless ถูกไหมครับมันจะต้องกินไฟค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากใช้ไฟที่บริเวณด้านจอด้านหลังกับตรงบริเวณจอด้านบนที่เป็น อี วี เอฟ ทำให้ค่อนข้างจะเปลืองแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยนะความจุก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิดๆมิลลิแอมป์ซึ่งก็เลยทำให้ค่อนข้างจะเปลืองแบตพอสมควร อาจจะต้องมีแบตเตอรี่สำรองนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะในเรื่องของตัว switching เนี่ยเมื่อคุณสวิตช์ระหว่างหน้าจอเวลาตอนที่คุณเปิดกล้อง แล้วจะเอามาแนบที่ลูกตา เพื่อให้กล้องเนี่ยทำการโชว์ภาพที่ อี วี เอฟ เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆ ก็คือว่าเมื่อ switching กลับมาแล้ว ก็จะทำการโฟกัสเตรียมตัวถ่ายรูป แต่พอถ่ายถ่ายมันยังมีอยู่บางจังหวะครับมันจะเออเออหน่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็มาจากกล้อง mirrorless หลายๆตัวเหมือนกันที่มีปัญหา เพราะว่ายังใช้ระบบคล้ายๆกับ Live View ในการโฟกัสแล้วก็ที่จะถ่ายภาพ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้ผมรู้สึกงงๆเล็กๆว่าเอ๊ะตกลงมันโฟกัสแล้วหรือเปล่า หรือว่ากดแล้วมันจะเบลอหรือว่ายังไง หรือต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะฮะอาจจะมีรบกวนจิตใจบ้าง เล็กๆน้อยๆในตรงจุดนั้น แต่ว่าถ้าโดยรวมๆถ้าแลกกับการใช้งานแบบตัวที่เป็น mirrorless ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยของ Olympus นะครับจะมีปัญหานิดนึงนะฮะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่สำหรับการใช้งาน Olympus เนี่ยก็คือการเข้าเมนูนะครับเพราะเนื่องจากว่าเมนูของ Olympus นั้นก็จะแตกต่างกับของหลาย ๆ แบรนด์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยควรจะต้องศึกษาคู่มือ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของลักษณะของการใช้งานรวมถึงคำศัพท์ที่ใช้ในการเรียกนะครับของ Olympus และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของ Olympus OM-D E M วัน Mark ทู นะครับก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ได้เห็นภาพประกอบแล้ว อาจจะต้องตัดสินใจหนักหน่อยนะครับกับคำครหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา เป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดเล็กเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยแบบ Micro Four Thirds ซึ่ง Micro Four Thirds นั้นก็จะใหญ่กว่าเซ็นเซอร์แบบ ซี เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วพอสมควรนะครับแต่ก็จะมีขนาดเล็กกว่า เอ พี เอส ซี หรือกล้องตัวคูณของ เอส แอล อาร์ ทั่วไปนิดหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เท่าที่เช็คในคุณภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างอย่างโดดเด่นหรือเห็นได้ชัดกันมาก แต่อาจจะมีผลมั่งนะครับในเรื่องของการดูในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วขยายมากๆนั่นเอง หรือว่า crop ภาพ ซึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณใช้งานไม่ค่อยได้ crop ภาพบ่อยๆ หรือ crop ภาพไม่เยอะ อันนี้ก็ต้องขอบอกเลยก่อนเลยครับว่าใช้งานได้สบายๆ หรือคุณเป็นนักถ่ายภาพท่องเที่ยวที่เน้นเอาภาพลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาไปใช้งานในการตีพิมพ์ในหนังสือภาพนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตโมหรือทึกอะไรมาก แล้วก็ใช้สำหรับไปใช้งานสำหรับงานบันทึกทั่วๆไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ากล้องตัวนี้หมดปัญหาเรื่องการใช้งานแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่กำลังสนใจกล้อง Olympus นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องซื้อนี่เลย LENS M.ZUIKO Pro นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ได้ภาพที่มีความคมชัดและคุณภาพสูงขึ้น แล้วก็สองหากล้อง Olympus รุ่นใหม่ๆ ใช้งานเป็นกล้องคู่ใจของคุณนะครับ แล้วคุณจะพบว่ากล้องตัวเล็กๆแบบนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอขอบคุณบริษัท Olympus ประเทศไทยจำกัดมากๆเลยนะครับ ที่ได้นำกล้อง Olympus ตัวใหม่ล่าสุดพร้อมกับ LENS ทั้ง สาม ตัวนี้มาให้ทำการทดสอบ โอกาสหน้านะครับ เราจะมารีวิวสินค้าอุปกรณ์การถ่ายภาพและอุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับการรับชมคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคลิปแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพที่น่าสนใจ และเทคนิคในการแต่งภาพในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติสดศรีต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ